ทุกคนเชื่อเรื่องไปสองกลับหนึ่งไหม ทูนและแก้วเป็นผัวเมียที่ขยันทำมาหากิน รับจ้างหมดทุกอย่างไม่ว่าใครจะจ้างอะไร ทูนกับแก้วมีลูกชายหนึ่งคนให้แม่ช่วยดูแล ดูๆก็เป็นครอบครัวปกติไม่มีอะไร แต่ปีนี้มันแล้งนาก็ไม่ได้ทำยางก็ราคาตก ทั้งสองก็เลยต้องหอบเสื้อผ้าตัดใจจากลูก เข้าไปทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมปลวกแดงระยอง ทูนทำงานอยู่แผนกเหล็ก แต่แก้วได้ไปทำงานอยู่ที่แผนก คิว ซี เฟอร์นิเจอร์อยู่โรงงานเดียวกัน พอเงินเดือนออกทูนก็จะเอามาให้แก้วทุกบาททุกสตังค์เงินเดือนเดือนแรกของเราเอาไปส่งให้ไอ้จิ๋วเป็นค่าแพมเพิร์สค่านมนะ
ได้จ้ะพี่
แก้วเพิ่งมาทำงานได้ไม่เท่าไหร่มีคนแอบมอง มันคือไอ้ชัย หัวหน้าแผนก คิว ซี นั่นเอง ขับกระบะแต่งซิ่ง All New แถมเป็นผู้ชายหน้าตาดีเอาใจเก่ง พูดเพราะมันทั้งสองแอบคุยกันอยู่บ่อยครั้ง แม้ว่าทูนจะกลับมาเหนื่อยแค่ไหน ก็ไม่ลืมที่จะช่วยเมียทำงานบ้าน ซักผ้าถูบ้านทำกับข้าว ไอ้ชัยเอาใจตามจีบแก้วทุกวัน ไม่สนใจว่าแก้วมีลูกมีผัวแล้ว และมันก็เคยทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง ใครสวยหรือว่ามันถูกใจใครมันก็จะตามจีบเขาวนเวียนเปลี่ยนผัวเปลี่ยนเมียกันอยู่ในโรงงานนี่แหละ ขณะที่แก้วและไอ้ชัยกำลังมีความสุข แต่ทูนทำงานหนักเพื่อครอบครัว เพราะมันคิดว่ามันมาทำงานหาเงิน เพื่อที่จะให้ครอบครัวสุขสบายขึ้น แก้วกับชัยนัดเจอกันอยู่บ่อยครั้ง ตอนที่ไอ้ทูนเข้ากะทำโอทีแล้วก็เลยเถิดจนมีอะไรกัน ทูนก็ไม่เคยเอะใจไม่เคยสงสัยเพราะว่าไว้ใจเมียไอ้แก้วเก็บเงินเช่นเคย
พี่จ๊ะฉันขอเอาเงินไปดัดฟันหน่อยนะ ฉันอยากดัดฟันไม่แพงหรอก
แล้วมันก็ให้ไอ้ชัยเป็นคนพาไป ใส่เหล็กดัดฟันสีชมพูกุ้งกิ้ง สักพักอยากทำจมูกก็เอาเงินไปทำแล้วก็ไปฉีดปากมาสด้าเพราะอยากเป็นทรงซอ เพราะผู้หญิงโรงงานเนี่ยเขาสวยแข่งกัน ฉันก็ต้องสวย สักพักไปทำสีผมดัดผมแบบลอนเกาหลี ช่วงนี้ผัวคุยอะไรด้วยก็จะหงุดหงิด กดโทรศัพท์ทั้งวัน แก้วคุยกับชัยทั้งวัน เวลาที่ไม่ได้เข้ากะ ไปดื่มสังสรรค์เที่ยวเตร่กับเพื่อนที่แผนก ระหว่างที่ทูนทำงานหนักเพื่อครอบครัว ผิดคาดวันนี้ไม่มีโอที ทูนสงสัยวันนี้แก้วไม่ได้เข้ากะนี่หว่าทำไมไม่อยู่บ้านวะ ทูนยืนรอตั้งแต่เย็นจนดึกดื่น ยืนรอก็แล้ว นอนรอก็แล้ว สักพักมีรถขี่เข้ามาจอดที่หน้าบ้าน ทูนเลยแอบดู เฮ้ยนี่เมียกูนี่หว่า มันมากับใครวะน่ะ มันหมายความว่าไงวะอีแก้ว ก็กูเป็นผัวมันไง มึงจะถามทำไมวะ กูเห็นอยู่ มึงทำอย่างนี้ได้ไงวะ มันก็รู้ว่ามันเป็นเมียกู มึงทำไมกินไม่เลือกเลย แก้วเก็บเสื้อผ้า แก้วอย่าไปเลยนะ แก้วไม่คิดถึงลูกเหรอ
ฉันไม่ได้รักพี่แล้ว
แก้วไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเพราะตอนนี้กำลังเห่อกินใหม่ ทูนตัดสินใจกลับบ้านไปหาลูกและแม่ อย่างน้อยก็ได้อยู่กับลูก และได้ดูแลแม่ กลับมามีความสุขอีกครั้ง ส่วนแก้วและชัยตอนแรกก็ให้เงินเดือนแก้วทุกบาท แต่พอหมดโปรมันก็ขอคืน เพื่อที่จะไปแต่งกระบะซิ่ง พี่ขอเอาไปเปลี่ยนแม็กใหม่นะ แม็กเดิมมันเชยแล้วอะจัดเต็มเลยนะครับลูกพี่ และก็เหมือนเดิมมีพนักงานใหม่มาทำงาน ที่สวยและน่ารักกว่าแก้วไอ้ชัยก็ตามจีบสูตรเดิม ส่งเช้าส่งเย็นก็ตามเคยสบายละหึ่มตื้อๆบรรยากาศเป็นใจจริง ๆ แก้วแอบเห็นสองคนจูจีกันในรถ
มันหมายความว่ายังไงนี่ชัย
ชัยไม่ตอบหญิงใหม่ของมันก็ยิ้มเยาะเย้ย เอ๊ะเหมือนภาพนี้เคยเห็นที่ไหน กูไม่ได้รักมึงแล้ว แม้แก้วจะกอดขาขอร้องแค่ไหน แม้จะร้องไห้จนตุยอยู่ตรงนั้น ชัยก็ไม่สนใจใยดีแก้วเลย พอไปเจอกันที่โรงงาน เพราะอยู่แผนกเดียวกันก็ทะเลาะกัน ตบตีกันให้อายคน กูบอกว่ากูไม่รักมึงแล้วไง มึงจะเอาอะไรนักหนาวะ แก้วร้องไห้เสียใจฟุบลงที่พื้น เพื่อนในโรงงานพากันรุมนินทา
กูว่าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้แหละ
สมน้ำหน้าทิ้งลูกทิ้งผัวมากับไอ้นี่
รายต่อไปคือไอ้จอยนั่นแหละ
มั่วกันอยู่ในโรงงานนี่แหละพวกมึงอะ แก้วตัดสินใจกลับบ้านไปหาทูน แต่ทูน